ละโอน้อพี่แพนเอ้ย
แม่นหยัง จะมากวนข่อยเหตุหยัง
พี่แพนค่ะ วันทองนะว่าสิ ไปเก็บเอาของสิไปน้ำอ้ายพี่แผน
ตกลงแล้ว
แมนค่ะ
เก็บใจละที่
แมนค่ะ
อีหลีบ่
แมน
ไปเก็บผ้าผ่อนทอนสบายมา ไปมาเดี๋ยวนี้เลย เยอะ โอ้โห งูจับขุนแผนหน่อยไปตัวนี้ อาเจ้ย นี่บ่มันกระเป๋ามีเท่านี้บ่ ของอยู่เมื่อปีเมื่อศาสตร์ได้เท่านี้บ่ คือว่าได้ผัวลำผัวรวยแท้มันคือสิหน่อยแท้ของ
วันทองบ่เอาไปหลายค่ะพี่แผน
อ๋อสิไปเอานา
แมนจ้า
ขุนแผนถูกเด้ขุนแผนมามีเงินซื้อให้เด้
บ่มีกับบ่เป็นหยังดอกครับวันทองตรง
อ้าวไป ท่านที่ไปกับไปเตรียมตัวไปหนีนี่จากขอบักขุนช้างให้มานอนรับอยู่นี่ละมื้อนี้
ละโอ น้อพี่แผนเอ้ย
แม่
นางลืมของใส่แพ้จะไป
ว่าละตัว
ขันขึ้นใหม่ ขอให้พานาพี่ใจ จงรอ อย่าด่วนเลยโอ้ย ละนา พี่แผนค่ะตาวันทองแน่วันทองเมืองแล้ววันทองลืมผ่านสบายกระเวนเลวีวันทองไปเอาบอโดนดอกค่ะพี่แผน
ว่าละตัวได้กระเป๋าหน่อยเอาเหลือเอาลนซา
เดี๋ยววันทองไปเอาใหม่เด้อค่ะ
ฟ้าคนบอกเดี๋ยวฟังคำสั่งก่อน คันลืมจริงๆนี่พี่แผนเกณฑ์ไก่อยู่แต่ว่าพี่แผนให้เวลา5 นาที
จ้า
รีบไปรีบมาแล้วจะไปรออยู่นอกบ้านพุ่นเด้ออย่าไปอยู่หยุดโดนเด้
จ้า จ้าพี่แผนจ้าไปรอวันทองอยู่
เดี๋ยวมันผิดจ้า
ปากทางเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
จ้า ละโอ น้อละพี่เอ๋ย ยามมานี้ไก่เจ้ายังกะดึงถึงพี่สีสมอนจึงได้ไว้เป่าดวนพลัน ความแต่นั้นมาแล้วที่ขึ้นสู่ละบันลัง หวังสิไปปลุกผัว เตือนนอนยาม นี้ พี่คุณสร้างคะ พี่คุณสร้าง พี่คุณสร้างเจ้าหูบอลุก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 เขาสิเอาเมียเจ้าไปแล้วพี่คุณสร้างคะพี่คุณสร้าง เอาละทานผู้ฟังปลุกจังไดแล้วก็บอลุกได้เมื่อเราปลุกบอลุกวันทองน่ะสินางทาเล่าจนกลัวว่าเราสิตื่นขึ้นมาสั่งล่าแล้วแล้วจังสิตามพี่แผนไปซะแล้วค่ะ ละพร้อมแต่นั่งมาแล้วสินั่งเจ้านางเอาหอย ละ คอยแต่ผัวแพงลูกตื่นมาจากทัน จากว่าเป็นอย่างนอนอชายยายพี่ปุ๊บพอมีตื่นได้เมียให้จนอ่อนเฮียง เดี๋ยวนี้ควันสีแจงเสียงซองสุริโย และสามีก็ผัวแพงบ่ตื่นนอนนอกยาม นี้
บ้า ว่าให้ไปหานาที มัน10แล้ว มันไปเห็ดหยังอยู่มันตัวผมบ่ กลับไปเบิ่งก่อนหน้าตามไปเบิ่งก่อนหน้าให้มันเห็นกับหูกับตา ว่าวัดทองมันไปเห็ดหยังอยู่นี่ นับแต่ข้องคอยถ่าดอกวันทองบ่เห็นเตาบอกให้ไปเฝ้าเฝ้าป่านนี้ก็บ่มา เฮ้ย พอจะมาฮอดใกล้เมียพี่อีวันทอง เอ้ยมึงนี่จองของหลายมาสร้างเป็นแทนอนี่เดี๋ยวก็ตีลืมผ่าสบายบางทางแวนหากเป็นมึงหลอกล่อพ่อได้แต่ฟังหูวันทอง น้อยนะ ไหนมึงบอกว่าลืมผ่าพรผ่านสบาย ที่แท้มึงอยากกลับมาอยู่กับขุนช้างผัวมึงเลยกูบอกแล้วไงว่าเห็นจังไหนมึงก็บ่ตื่นหรอกมึงสิไปหรือบ่ไปกับคุณแผนฮะ
พี่แผนค่ะวันทองนะคิดแล้วแล้ววันทองบ่ไปดอกค่ะวันทองเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ในเมื่อว่าคุณสร้างแล้วก็บ่ท่านตื่นบ่ได้สั่งล่า บ่ไปดอกค่ะเปลี่ยนใจใหม่แล้วค่ะ
มึงอย่าให้คุณแผนโมโหนะวันทองนะ ไปหรือบ่ไป
บ่ไปค่ะ
บ่ไปได้เชื่อให้เลือดไหลนั่น
เอาเลยค่ะค่ะวันทองวันทองก็ยอมตายเสียดเลยค่ะเอาเลย วันนี้นี่ค่ะ
โธ่ โธ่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  เอาละ ผมน่ากลัวว่ามนต์มหาเสน่ห์ซองนะมันอาจจะเสื่อมสูญไปซะแล้วเอาซองไม่บังกันนะบ้านนี้ พ่อจะแผนว่าแล้วน้องมาแล้วเสี่ยวมานผ้าคม ผ้าคม ผมดีๆผมเสน่ห์ดีๆที่ใจเมียไปนอนสอนขอจงเชิญชั้นทันเสน่ห์จันละพันละซองละพร้อมที่มาใส่ฟองละแพ้ทางเสียงนำก็ให้มาจังหวะน้อใส่คำใส่คำ ห้องพัมกุมันทอง ต้องกับพี่ของพลายในซอยกัน ในคืน บ่ไปกับไปผู้เดียวกะได้ ไปแล้วนะบาย
ละพอแต่มาจำตองที่สองเอ้ยโอ้ โอ้ยประจำเติม วันทองเริ่มหัวผ่าสีบอนสินว่าแลนนี้ ว่าแล้วเปิดวีดีน้ำบีนอคุณแผน ละพี่ที่ไปเมืองแม่นกันบ่อนไหน ล้อ น้องพี่แผนค่ะ พี่แผน พี่แผนค่ะวันทองตกลงไปแล้วค่ะพี่แผน พี่แผน
อย่ามาแตะมาต้องอย่าสิป้าน้ำลายปานหัวปานกล้วยไร
หยุดก่อนพี่คุณบีอย่าใจเบา
โอ้ยเศร้าเศร้าอย่ามาจับดอกสัมผู้หญิงบ่เคย มอง ยิ่งสะพอแนวนี้ไปตายใส่กับบ่ห่วงสาวมาฟังลำทางโกงเขามาทำอาตายผู้ชายขาดบอกมาโอ้
โอ้ย เห็นว่าใดท่าเจ้าอย่าฝ่าวงทั้งจงเสริง
เบิดมัน
ละพี่สิเลยนะไปแสละพี่แผนนอแฟน น้อง
เลยไปใส่ก็ตามท่อนจะมาอ่อยเบาอ่อย สิไปใส่ก็เรื่องของข่อย อย่ามาอ่อยอย่ามาอ่อย
โอ้ย ขั้นจีนี้อีหลีอดพ่อยิ้มหน่อยหน่อย หน่อยน้อยพ่อ น้องดอกสินใจ นานอนใน เออ โอ้ยละนา พี่แผนค่ะถ้าพี่แผนสิไปอีหลีกะโอ๊ตพอยิ้มงามๆหน่อยๆนิดๆก็ยังดีวันทองสื่นอกสื่นใจนะคะ
เสกคุณแผนยิ้มให้เบิ้ง
แมนค่ะ
จำค่อยหนี
แมนค่ะ
ถอยไป นี่ไปเลยเนี่ยบ้าน นี่แหละน้องพอน้องดัดไว้ก่อนดัดผู้ยิ่งไว้ ก่อนดัดไว้ก่อนดัดผู้ยิ่งไว้ก่อนผู้ยิ่งมองจังสีสีดัดไว้เบิ่งก่อน ต่อไปนี้ ผมสิให้วันท้องอยู่ผม ตบมือให้ผมแน่ เอาบางทีวันท้อง ประชาชนตบมือแล้วว่าให้นั่งอยู่ไปสากรตอนชายกำ นั่งเสียอาสารับใจพอดี วันทอง
ว่าจังไดก็พี่แผนเมื่อกี้นี่
สิให้วันทองจูบ อันตกลงปองใจสิเฮ็ดได้บ่
พี่แผนมาสั่งเอาสั่งว่าเด้
ทำได้บ่
ประเภทนี้บ่เคยกล่าวไว้แนวนี้บ่เคยมีน้องทำบ่ได้ดอกค่ะพี่แผน
ท่านน่ะทำบ่ได้ที่ไม่จะเจอกัน อีกจัก2-3 วัน สิตามมา ละเด้อ ไปแล้วนะบาย
ลาวโอนอลาพี่เอ๋ย เว้ากันนอเล่นๆสังขายเป็นกันเรื่องใหญ่ ประเพณีบอกเอาไว้ ที่ทำได้ แม่นจังใดนานวดใน โอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา พี่แพนค่ะ
ทำอะไรก็บ่ต้องเอาบ่ต้องไปไปอยู่นี่ละ ไปละ
ตกลงใจแล้วพี่จูบจากที่แล้วคุณพี่
ฮะ
ตกลงใจแล้วจ้า
เบ้าอีหลีหรือเบ้าอีเด่น
บอกอีหลีจ้า